สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 20 สิงหาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับผม เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ จังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชม พา FC พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางทุกวันคือเก่าพี่น้องนะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ งวด 50 52 ก็ถือว่ามาถึง 50 52 พี่น้องนะครับ เข้ามาสามงวด งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับเนาะ มีเข้ามีหลุด มาหาปู่คือเก่าท่านผู้ชม ผู้เพิ่นรอก็มี ผู้เพิ่นถามมาก็มีนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ จังเข้าไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อได้เป็นแนวทาง หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บรรยากาศมื้อนี้กะแดดพี่น้อง แดดตั้งแต่เช้านะครับ แดดตั้งแต่เช้า ช่วงนี้มีแต่แดด มีฝนตกอยู่มื้อวันก่อนพี่น้อง ฝนตกรินๆ นะครับผม เอานะครับ เข้าไปหาปู่นำกันท่านผู้ชม โอ้ บักฮุ่งพี่น้อง ต้นบักฮุ่ง บักฮุ่งนี่กระบาง มาอยู่ครับผม ไปนะครับผม ไปหาปู่ไปฟังไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม บรรยากาศก็อยู่กลางป่าพุ้นละพี่น้องท่านผู้ชมพุ้นนะ บรรยากาศนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเลยค่ะปู่
มาเนาะ มาวันนะ
ครับ วันนี้วันที่ 20 สิงหาคม 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ เข้ามาสามงวดอยู่เด้ท่านผู้ชมนะครับผม แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดนะพี่น้องเนาะ นี่ ปู่เน้นให้คัก งวดที่ผ่านมา 268 นะครับ 2668 พี่น้อง ออก 63 กับ 65 ล่างให้ 67 ออก 63 นะครับ สูตรปู่จะเป็นหกตัวได้อพี่น้องเด้อ ปู่จับในนี่เอานะครับ งวดนี้บ่มีห้าก็เลยบ่เข้านะครับ บ่เข้าก็คือบ่เข้าท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ งวดนี้จังได๋ปู่
คือเก่านะ
สูตรคือเก่า
คือเก่า
ได้แล้วบ่ปู่
ได้แล้ว
เอานะครับ มาฟังนำกันพี่น้อง ได้เขียนไว้บ่ปู่
เขียนไว้ในโทรศัพท์ เขียนไปโลด
ตัวใดปู่
039
039
039 กับ 274
039 274 นะครับ สูตรปู่จะมีหกตัวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ 039 แล้วก็ยังเอาปู่
274
274 นะครับ 039 274 จับสามตัวให้ตัวใดละปู่
ยังเกิดกับศูนย์นั่นละ นำ 274 คือเก่านั่นละ
ครับ แต่ว่าหกตัวมี 039
039
แล้วก็ 274
274
ครับ งวดที่แล้วปู่จับให้ 268 พี่น้อง 62 68 ออก 63 กับ 65 039 แล้วก็ยังกับปู่ 274
274
ครับ
มันก็นำมันคือเก่าละ 274
สามตัว 274 บ่ปู่ ครับผม หางเดียวเลยบ่ปู่
หางเดียวนะ
ครับผม และล่างตัวใดละปู่
ฮะ ล่างไอ้ 04 แล้วก็ 65
65 ตัวเก่าอีก
04 กับ 65 ล่าง
เอา ปู่ว่า 65 มาตัวเก่าอีก
มา 95
ตัวใดก็ปู่
95 บ่ 65 95
บ่ 65 กับ 95 04 65 95 จะมาตัวเก่าอีกติปู่ 65 มันคือออกไปแล้ว
เอา คันออก 65 สิมา 95 เพิ่น
อ๋อ ครับ
ออกบ่ไกล ลอตเตอรี่
แล้วก็เอาชุดบนนี่ 274 นี่ ตัดสองตัวตัวใดละปู่ ตัดในนี่เลยบ่
ตัดแน่ละ
ครับ
เขียนก็ไม่สิงง
แต่ 039 นี่จับให้ FC เพิ่นบ่
จับไปรถก็ได้ 039 กับไอ้ 03 กับไอ้ 39 ก็ได้จังซี้นะ
ครับ นะครับผม 039 นะครับ แล้วก็ 274 ได้พี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ เอา แต่ว่าบ่ได้จับสลับกันบ่ปู่งวดนี่
บ่
จับให้สองหางนี้เลย
สองหางเลย
จับให้สองหางนี้เลย 039 กับ 274
274
โอ้ จับให้สองหางเลยปู่ว่า แต่ว่าก็เขียนคือเก่าให้เห็นบ่ เขียนเป็นหกตัว เอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับผม ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับผม เขียนตามสูตรหกตัวพี่น้อง ปู่ว่า 039 กับ 274 นะครับ ชุดสามตัวก็จับตามนี้ละปู่ว่า 039 นะครับ 274 นะครับท่านผู้ชม นะครับ กะตัดสองตัวให้นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เน้นชุด 274 บ่ปู่
274
ครับ ปู่ว่าเน้นชุด 274 ท่านผู้ชม นะครับ 27 24 74 นะครับ ชุด 039 เน้น 39 พี่น้อง นะครับ อันนี้จะเป็นชุดบน ในชุดล่าง นะครับ ผู้ใดว่า ผู้ใดมักอยากได้น้อยคู่ก็เอาชุดนี้ครับ 274 27 24 74 เนาะปู่เนาะ แล้วก็ 39 สองตัวนี้มักคักๆ ตัวใดปู่
สองตัวล่าง สองตัวบน
สองตัวบนนี่ครับผม
สองตัวบนว่ามันเอามากันนะ บ่ 09 กับ 24 นะ
เอ้า บ่ได้เน้น 39 บ่
บ่ปานใด
<laughs> เออ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะวงให้ชุดบนเด้อพี่น้อง ปู่ว่า 24 กับ 09 นะครับ ชุดล่าง 40 65 95 นะครับ ปู่เน้นที่ 40 กับ 95 พี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าวงชุดบนให้เนาะครับผม ท่านผู้ชม ชุดบนปู่ว่าปู่มัก 24 กับ 09 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ ขันน้ำมนต์จังรอ รอวันพระใหญ่ก่อนบ่ปู่
พระใหญ่ก็ได้ดอก
<laughs> ขันน้ำมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ชุดล่างพี่น้อง นะครับ ชุดล่างปู่ว่าหาลอตเตอรี่ไว้เลย 40 40 04 บ่ปู่ หรือปู่บอกผม 04 หรือ 40
นะ 40 นะ
40 65 95 แต่ว่าปู่เน้น 40 กับ 95 ท่านผู้ชมหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่านะ หามาค่าชอบหาถูกใจตรงใจนะครับ
นี่ล่ะ
แต่เอามัก 24 กับ 09 บ่ปู่
40 กับ 09
นะครับ สามตัวปู่ให้จับตามนี้เลยพี่น้อง แต่ว่าปู่เน้น 274 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กับ 039 แต่ว่าปู่เน้นคักๆ คือ 274 นะครับ 1 กันยายน 2568 ท่านผู้ชม ปู่ธุดงค์กลางป่า ชุดล่าง 40 กับ 95 ปู่ว่านะครับ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ นะครับผม หามักหาชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะ เนาะปู่
เออ มาก็มาแล้ววะ
โอ้ มื้อนี้คือฮ้อนอบอ้าว ฮ้อนคักเนาะปู่เนาะ มื้อนี้เนาะ อากาศบ่แดดที่พี่น้องนะครับ แต่ว่าเป็นอบอ้าว เป็นอ้าวๆ
บ่แดดตอนเนาะ
มันฮ้อนพี่น้อง มันฮ้อนนะครับ บ่แดดแต่ว่าเป็นฮ้อน บ่าวเฒ่านั่งอยู่นี่ก็เหงื่อไหลไคย้อยพี่น้อง เหงื่อ ฝันดีบ่ปู่
มันฝันหยังบ่บุ
ฝันลายติปู่
ฝันลายไป
<laughs> แต่ว่าชุดล่างนี่มักคักๆ คือ 40 กับ 95
40 95
โอ้ 65 นี่ตัวเก่ามันจะมาอีกบ่ปู่นี่
ฮะ
คันบ่มาเป็น 95 เลย
มัน 95
เออ
อาจสิลงล่างนะ
อ๋อ คิดว่าจะมาลงล่าง
เพราะว่าสังเกตเบิ่งเทื่อมันออกน่ะ มันบ่ไกลจากเลย มันมีออกเทื่อนะ ลอตเตอรี่ว่าเฮาเพิ่นว่ารางวัลที่มันออกได้เทื่อซั่นดอก สังเกตเบิ่งซั่นดอก มันบ่ เลขมันบ่หนีไกลแหม
เอา คันบ่ 65 ก็ แต่ว่ามัก 95
95
40 กับ 95
95
หาลอตเตอรี่ไปเลย ครับผม ชุดบนกะ 24 กับ 09
409
ครับ
มันบ่หลายตัวดอก
ครับ
หาลอตเตอรี่ จับใส่ผู้ถือก็เชื่อ
ถืกบ่ละปู่งวดนี่
ถืกคือเก่า
ถืกคือเก่า
มันก็ถืกตัวใดเท่านั้นล่ะ
จะถืกตัวใดเท่านั้น อยู่ในนี้ถืกแล้วละอันบ่ปู่ เออ เอานะพี่น้องเนาะ หาได้โชคนำปู่ได้อพี่น้องเด้อนะครับผม เป็นแนวทางนะครับผม ปู่ธุดงค์กลางป่าได้อพี่น้องเด้อ <coughs> นะครับ ชุด 3 ตัว 039 กับ 274 นะครับ ปู่เน้นคักๆก็คือ 274 นี่แหละพี่น้อง นะครับ 27 24 74 เด้อครับผม 03 09 39 นะครับ แต่ว่าปู่ว่าถ้ามักคักๆเน้นคักๆคือ 24 กับ 09 นะครับ ท่านผู้ชมชุดบน 3 ตัวนี้เขาหาลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 039 กับ 274 นะครับ เผื่อมาเลขท้าย 3 ตัว หรือเฮาได้โชครางวัลใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ชุดล่างนะครับ 40 กับ 95 หาลอตเตอรี่ไว้เลย ถ้ามาตัวเก่าคือ 65 ปู่ว่าถ้าตัวเก่าบ่มาก็จะเป็น 95 พี่น้อง 40 กับ 95 หาลอตเตอรี่ไว้เลย เอาไว้เลยบ่ปู่
เอาโลด สั่งโลด
ได้เฮบ่ปู่งวดนี้
ฮะ
ได้กินลาบบ่
ลาบคือเก่านะ
ได้กินลาบคือเก่า
สั่งมากินก่อนก็ได้
<laughs> เออ เอานะครับ ชุดล่างนี่พี่น้อง 40 กับ 95 หาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับผม จะมางวดนี้บ่ 95 เนาะปู่เนาะ เออ ก็บ่แน่เด้พี่น้อง งวดที่แล้วออก 65 งวดนี้ 95 95 ล่างพร้อม
มาแล้ว มาออกบ่ไกลดอก มาจ่อๆ เฮาจับมัน แล้วมันถืก
ขันน้ำมนต์ รอวันพระเนาะปู่เนาะ
รอวันพระ
ครับผม เอา จั่งมาเบิ่งเลขขันน้ำมนต์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับผม สาธุครับปู่
มันๆ
สาธุครับ
ให้เฮา
ครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ
มีบุญก็ถือเพิ่นละ
ครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าสู่ขู่สู่คนครับ สุขภาพแข็งแรงครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม เฮงๆ รวยๆ นะครับ สวัสดีครับ